สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบครับ มาเล่นปาล์มสูงครับผม ลายนี่ประมาณ 50 ได้อยู่ นี่ครับ ปาล์มหลายอยู่ครับรอบนี้ รอบหลายมื้อครับ ลายแก่นๆ ครับ ฟอร์มงามเลยลายนี่ สองลายนี่งาม ประมาณ 40-50 เพื่อน 40 กว่า แต่ว่ามันติดแน่นดีครับ แน่นแบบมันบ่ร่วงนะครับ นี่ลายแน่น ก็สิมีเป็นซังแน่ครับ เพราะว่ามันฮ้อนนำ แต่มันรอบหลายมื้อ มื้อนี้ตัดสองเขียวครับ บางลายก็บ่ใหญ่ บางลายก็น้อยๆ ครับ แต่เหลืออยู่ประมาณบ่ฮอด 30 นะครับ มันร่วงหลาย ลายน้อย มันก็จะเป็นซังนี่ครับ อันรอบมันเป็นเดือนรอบนี้ เพราะว่าไล่ อันติดช่วงสงกรานต์ก็เลยไล่ปาล์มน้อยก่อนครับ ไล่รอบปาล์มน้อยก่อนก็เลยเข้านี่ช้า ปกติก็ตัดอยู่ 20 กว่าครับ 20 กว่ามื้อ ก็เลยรอบไปหน่อยหนึ่ง นี่ก็เป็นลูกร่วงครับ ทลายซัง มีปะปนกันจั่งซี้ครับ น้อยแหน่ใหญ่แหน่ แต่ส่วนมากสิลายกลางๆ เพื่อให้เห็น ครับ นี่ย้ายไปตามทางแล้วครับ เอาออกมาแล้ว ได้เคลียร์ออกกัน เพื่อมันหลงครับ ได้เคลียร์ไว้ นี่อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นดินใหม่นะครับ แมคโครลอกกันมา แล่นบ่ได้ก็เลยมากองไว้ครับ อันนี้ฮอยรถแล่นอยู่ ดินพาดถนนนะครับ ตามพื้นนี่มันก็สิ หญ้ากำลังโป่งขึ้น กำลังหก เพราะว่ามันสิเป็นขี้เค้ก หญ้างาม ฝนเพิ่งตกให้สองสามมื้อนะครับ ซ้อนๆ กัน ก็เลยโป่งดี มาเขียว มาตัดหญ้าอยู่ครับ นี่ครับ หางลายมันก็เป็นซัง อากาศร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็มาฝนตก ก็เลยเน่าเลย นี่ลายงาม ปาล์มแบบนี้หนักครับ เบิ่งหน่วยมันเลย หน่วยเป็นจั่งซี้ หนักครับแบบนี้ มันยาวนำ ออกคล้ายๆ ว่าปาล์มหินนะครับ แต่ลายหนักจั่งซี้ อันนี้อีกลายหนึ่ง ลายพี่ลายน้อง หนักครับจั่งซี้ ปาล์มก็ประมาณ 50 ปีแล้วมั้งครับพุ้น สูง ตัดยากครับพุ้น เบิ่งครับ นี่ก็ฟ้าแจ่มอยู่ครับ ทรงบ่ฮ้อนแฮงปานใด ครับ กำลังลงนะ เขียว 17 18 เม็ดนะครับ มันต่อดากอีก มี